เชียร์พีระพันธุ์ดันระบบสำรองน้ำมันสร้างชาติ เอส พี อาร์ หลังจากพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้เดินหน้ารื้อโครงสร้างพลังงาน และสั่งให้มีการศึกษารูปแบบการสำรองน้ำมันและก๊าซเชิงยุทธศาสตร์ เช่น หากมีกรณีสงครามระหว่างอิสราเอล อิหร่านเกิดขึ้น จะไม่มีผลกระทบกับคนไทย ทั้งในด้านราคาและปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง และระบบนี้จะช่วยรักษาเสถียรภาพระดับราคาน้ำมันที่รัฐบาลกำหนดได้เอง โดยไม่กระทบจากราคาน้ำมันในตลาดโลก ทำให้ปัญหาการขึ้นลงของราคาน้ำมันในตลาดโลก เป็นเรื่องระหว่างรัฐกับผู้ค้าน้ำมัน โดยประชาชนไม่เกี่ยวข้องด้วย เป็นการปลดพันธนาการชีวิตของประชาชนจากความไม่เสถียรด้วยสภาวะขึ้นลงของราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในตลาดโลกอย่างสิ้นเชิง ทั้งเป็นการรักษาความมั่นคงและรักษาระดับราคาโครงสร้างราคาใหม่ด้านน้ำมันเชื้อเพลิงของประเทศไทย โดยมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการร่วมกันใน สาม ด้านหลัก ได้แก่ หนึ่ง การศึกษาสำรองปิโตรเลียมเหลวของประเทศญี่ปุ่น สอง การศึกษาการจัดซื้อจัดหาการกลั่นและส่งออกรวมไปถึงการใช้น้ำมันและก๊าซของประเทศสิงคโปร์ สาม ศึกษาการกำหนดราคาน้ำมันส่งออกและที่จำหน่ายการผลิตไฟฟ้าและการบริหารจัดการ การกำหนดราคาค่าไฟฟ้าของประเทศสิงคโปร์อย่างละเอียดเพื่อนำมากำหนดเป็นแผนงานพัฒนาระบบการสำรองน้ำมันและก๊าซที่เหมาะสมกับบริบทของประเทศไทยให้มากที่สุด ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่นำเข้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการใช้งาน ด้วยญี่ปุ่นประสบภัยพิบัติบ่อยครั้ง ทั้งแผ่นดินไหวและพายุ จากข้อดี สาม หลักประการของ แอล พี จี คือ หนึ่ง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะปล่อยก๊าซ ซี โอ ทู น้อยกว่าน้ำมันเชื้อเพลิง และแทบไม่ปล่อยซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือไนโตรเจนออกไซด์ในระหว่างการเผาไหม้เลย ทั้งยังไม่มีเขม่าเกิดขึ้น จึงทำให้ก๊าซที่ปล่อยออกมาสะอาด สอง ขนส่งสะดวก สามารถจัดเก็บได้ตลอดเวลา แม้จะเป็นก๊าซที่มีความดันและอุณหภูมิห้อง แต่ก็สามารถทำให้เป็นของเหลวได้ง่าย นอกจากนี้ยังใช้ในไฟแช็ก ถังแก๊สแบบพกพา และกระป๋องสเปรย์อีกด้วย สาม ทนทานต่อภัยพิบัติ แอล พี จี มีโรงงานบรรจุแยกย่อยมากมาย ในกรณีที่เกิดภัยพิบัติ สามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงในการปรุงอาหารในกรณีฉุกเฉิน โดยญี่ปุ่นได้จัดเก็บ แอล พี จี สำรองเป็น เอส พี อาร์ หนึ่งจุดห้า ล้านตัน และผู้ค้าเอกชนสำรองเชิงพาณิชย์อีก หนึ่งจุดห้า ล้านตัน รวม สาม ล้านตัน เพียงพอต่อการใช้งาน หนึ่งร้อย วัน ดังนั้น เมื่อราคาน้ำมันในตลาดโลกสูงขึ้น นอกจากที่ประชาชนคนไทยจะต้องจ่ายค่าน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่ม ยังต้องจ่ายภาษีน้ำมันเพิ่มขึ้นอีกด้วย ในการวางรูปแบบการสำรองน้ำมันเพื่อความมั่นคงและรักษาเสถียรภาพทางด้านราคาของไทยนั้น คณะทำงานของรองพีระพันธุ์ได้พิจารณาโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนเป็นหลัก อันถือเป็นหัวใจของการเปลี่ยนแปลงระบบการสำรองน้ำมันและก๊าซ นอกจากนี้แล้วยังได้มีการศึกษาการอุดหนุนราคาน้ำมันของประเทศเพื่อนบ้าน อาทิ มาเลเซีย อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ การสำรองน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อความมั่นคงทางการทหารและประชาชน ความจำเป็นในการปันส่วนน้ำมันในกรณีที่เกิดการขาดแคลน รวมทั้งแนวทางการบริหารการจัดการน้ำมันดิบที่ผลิตในประเทศ เพื่อเปรียบเทียบและสรุปนำมาใช้ประโยชน์ในประเทศให้ได้มากที่สุด เนื่องจากประเทศไทยถือเป็นประเทศผู้นำเข้าน้ำมัน แม้จะสามารถผลิตน้ำมันเองได้ แต่ก็เป็นส่วนน้อยมาก ไม่เพียงพอต่อการบริโภคในประเทศ จึงต้องมีการนำเข้าน้ำมันดิบเพื่อกลั่นให้เพียงพอต่อการบริโภคของคนไทย ดังนั้นการจัดตั้งระบบสำรองน้ำมันและก๊าซที่จะเกิดขึ้นในโอกาสนี้ ประชาชนชาวไทยจะสามารถมั่นใจได้เลยว่าจะทำให้ราคาของน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซเกิดความเป็นธรรมอย่างแน่นอน และเป็นผลดีในการบริหารจัดการด้านพลังงานของประเทศไทยอย่างยั่งยืนต่อไป